เอาแล้วครับ โดนแล้วครับ สวัสดีครับ มาเจอเจอกับผมเช่นเคยนะครับน้าเป้หนึ่งเดียว ก็ ช่องคนชื่นชอบในการตกปลาและอยากทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาออกหมายนะฮะ พอดีมาออกหมายแล้วจะถือโอกาส สอนนะฮะแนะนำน้องๆมือใหม่นะฮะอย่าว่าสอนแนะนำแล้วกันเนาะแนะนำน้องมือใหม่ในการใช้กระดี่นะฮะ เหยื่อกระดี่ที่เรา รู้จักกันดีนะฮะ มันใช้งานได้ยังไงมั่งนะฮะก็มาติดตามดูกันนะฮะ การใช้งานกระดี่นะฮะมันใช้งานได้อยู่ สองสามรูปแบบนะฮะก็คืออันแรกนะฮะตีไปแล้วก็กอมาเฉยนะฮะ อย่างที่สอง เราตีไปแล้วกอมั่งหยุดกอหยุดกอหยุดประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อย่างที่สามนะฮะก็คือ เขาเรียกอะไร jerk นะ jerk ได้ jerk jerk งี้ jerk jerk งี้ก็ได้นะฮะก็ดูดูกันนะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย นะพอส่งเหยื่อออกไปนะฮะ พอวิธีแรกก็กอมาเฉยเลยครับคือกอมาเฉย แล้วก็มีเคล็ดลับแนะนำนะฮะคือตีกระดี่นี่พยายามอย่ากอเร็วนะฮะให้กอช้าๆหน่อยนึงนะครับ ถ้ากอเร็วมากบางทีปลามันก็จะตามกัดไม่ทันนะฮะ ก็กอมาอย่างเงี้ยประมาณนี้ ช้าๆหน่อยนึงนะอย่ากอเร็วมากนะครับ กอมาเรื่อยๆนะนี่คือ นี่คือวิธีแรกนะคือกอมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ อย่างที่สองนะฮะ ที่สองก็คือ เราส่งเหยื่อไปปุ๊บ กอ หยุดอย่างนี้นะฮะ กอ หยุดอย่างนี้ฮะ ก็สลับไปเรื่อยนะฮะ หยุดประมาณนี้ก็สามสี่รอบหยุดก็สี่ห้ารอบหยุดประมาณนี้นะฮะเนี่ยเพราะว่าบางที เรากอไม่เฉยอย่างเดียวบางทีปลามันอาจจะคุ้นเคยกับ action นั้นมันก็จะไม่กัดนะฮะแต่ถ้าเรากอแล้วเราหยุด กอแล้วเราหยุดอย่างนี้บางทีปลามันจะกัดได้นะฮะง่ายๆนะฮะ ก็ เดี๋ยวดูที่สามนะวิธีที่สามนะครับ แนะนำน้องๆมือใหม่นะครับสำหรับนานาที่เก่งแล้วก็ผ่านไปที่สามก็คือ jerk เนี่ย jerk แล้วก็กอ jerk แล้วก็กออย่างเงี้ยนะฮะ jerk แล้วก็กออย่างเงี้ยนะฮะ jerk แล้วก็กออย่างเงี้ยนะฮะ พอเรา jerk มาปุ๊บเราก็ ย้อนคันกลับนะเก็บสาย แล้วก็ jerk มาอย่างงี้อีกแล้วก็ย้อนคันกลับเก็บสายนะฮะ เนี่ยก็ทำอย่างงี้นะฮะ เนี่ยอย่างนี้นะครับ jerk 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 มาแล้วก็เก็บสาย jerk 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 มาแล้วก็เก็บสายนะฮะก็ ประมาณนี้นะฮะ การใช้งานกระดี่ก็ มันจะทำให้ action มันหลากหลายขึ้นนะครับ สำหรับน้องๆมือใหม่นะฮะก็อย่าลืมแนะนำแนะนำอย่างนี้นะฮะ ก็เอาไปใช้ดูครับได้ผลดีแน่นอน โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ สวยครับ นี่ฮะ กัดเป็นกระดี่หนึ่งเดียวครับกระดี่หนึ่งเดียวสีส้มนะครับ กอไม่เฉยเมื่อกี้โดนนะฮะยังไม่ได้อะไรตีไปแป๊บหนึ่งกอมาโดนเลย กระดี่หนึ่งเดียวจัดว่าเด็ดเลยครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว หลุดครับ <laughs> เอ๊ะกำลังจะยกขึ้นพอดีเลยครับหลุดเมื่อกี้ ทำไมครับ โดนแล้วครับ โดนเขาแล้วครับ โดนแล้วครับ ใสสวยครับตัวนี้ หลังจากที่ตามหามานาน นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นกระดี่หนึ่งเดียวนะครับกระดี่หนึ่งเดียว ใสสวยอ้วนตับเลยครับ ก็ตีไปเรื่อยก็ไปเรื่อยนะฮะบางทีก็ กัดไม่โดนมั่งกัดโดนมั่งฮะ เวลากัดโดนมาก็เต็มๆฮะ ก็เหยื่อ กระดี่หนึ่งเดียวจัดว่าเด็ดเลยครับ